พาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นงบประมาณเพียง 2.5 ล้านบาท วันนี้นะคะจะพาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นที่มีการเล่นลวดลายของผนังแบบเซาะร่อง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวบ้าน มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ลงตัว พื้นที่ใช้สอย 208.7 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และพื้นที่สำหรับจอดรถนะคะ ก็มีการตกแต่งลวดลายของผนังแบบเซาะร่องเหมือนกันค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของการออกแบบและการก่อสร้างโดยบริษัทThanphat
โถงห้องรับแขกเปิดโล่งทำให้ห้องดูกว้างมากขึ้น เชื่อมกับโซนรับประทานอาหาร สามารถนั่งรับประทานอาหาร และเพลิดเพลินกับการดูทีวีไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องครัว เราดีไซน์เคาน์เตอร์ให้เป็นรูปตัว L ตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีดำ ตัดกับบานตู้ลายไม้ทำให้มีความโดดเด่นมากขึ้น ในส่วนของห้องน้ำทุกห้อง มีการแบ่งโซนเปียกและโซนแห้ง เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน มีการเล่นลวดลายของกระเบื้อง ตัดกับกระเบื้องโทนสีขาวทำให้ห้องน้ำดูมีความน่าสนใจมากขึ้น ชั้นที่ 1 ยังมีห้องนอนสำหรับแขกด้วยนะคะ ห้องนอนเล็กและห้องนอน master จะอยู่ในส่วนของชั้นที่ 2 ค่ะ เราไปชมกันเลย บันได top ไม้มาพร้อมกับราวจับสีไม้ธรรมชาติ มีความมินิมอล พื้นปูด้วยไม้ SPC ทำให้ตัวบ้านมีความอบอุ่นมากขึ้น ยังมีห้องแต่งตัวแยกออกจากห้องนอน เพื่อรองรับเสื้อผ้า รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้อื่น ๆ ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องนอนเล็กห้องแรก มีการจัดวางตำแหน่งของหน้าต่างไว้บริเวณหัวเตียงและด้านข้างเพื่อรับลมทำให้ห้องไม่ร้อนและรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองค่ะ
มากันในส่วนของห้องนอนเล็กที่ 2 ค่ะ ห้องนี้มีการจัดวางตำแหน่งของหัวเตียงไว้บริเวณด้านข้างเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นการหันทิศทางให้มองเห็นบริเวณหน้าบ้านได้อย่างชัดเจน มากันที่ห้องนอน master นะคะ ห้องนี้กว้างขนาดวางเตียง king size ได้สบายๆ ทั้งยังมีพื้นที่ที่สามารถตกแต่ง built-in เป็นโซนแต่งตัวหน้าห้องน้ำได้อีกด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ภายในห้องยังมีการทำบานเลื่อนไปยังระเบียงหน้าห้องทำให้สามารถมองเห็นบริเวณหน้าบ้านได้ 180 องศาเลย บ้านสไตล์โมเดิร์น ฟังก์ชันที่ครบครัน ตอบโจทย์การใช้งานแบบนี้ ยังมาพร้อมกับบริการแถมฟรี วางระบบ CCTV อินเทอร์เน็ต ฟรี ฝ้าหลุมซ่อนไฟ1 step บริการเขียนแบบออกแบบและดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง บริการระบบกำจัดปลวก พร้อมโครงสร้างรับแรงแผ่นดินไหว รับประกันโครงสร้างนาน 5 ปี ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัทThanphatสามารถติดต่อกับเราได้ที่โทร 093-237-9009 หรือ Line ID Thanphat.Office บริษัทThanphat